สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล iPhone โฟร์ เอส สิบหก กิก จากแคมเปญ Member Get Member หก กันนะคะ ซึ่งรางวัลนี้เราก็จะมอบให้กับสมาชิกที่แนะนำเพื่อนเข้ามาลงทะเบียนและเพื่อนผู้โชคดีคนละหนึ่งรางวัลค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยช่วยแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาววิรัญญามีสิรินะคะ เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการค่ะ
ค่ะ ชื่อณัฐศรสุทธาวรเศรษฐ์ค่ะ เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา คณะวิทยาการจัดการค่ะ
ค่ะ เอ่อ ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างกับแคมเปญ Member Get Member หก ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ทางบริษัทได้มีแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะ นอกจากจะช่วยให้เราหางานได้แล้วยังให้เราร่วมสนุกรับของรางวัลด้วยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วน้องอะค่ะ
ค่ะก็ ตอนได้รับรางวัลก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็แต่ว่าก็แปลกใจไม่คิดว่าจะได้ก็
อืม ตอนมีคนโทรไปบอกนี่คือตกใจไหมคะ
ก็ตอนแรกตกใจค่ะ ก็คิดว่าโดนหลอกเหมือนกัน
อ๋อ <laughs> ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าทำไมน้องวิรัญญาถึงแนะนำเพื่อนมาลงทะเบียนกับเว็บไซต์เราอะคะ
ค่ะ จากการที่ได้เป็นสมาชิกก่อนนะคะ ก็รู้สึกว่าเว็บเนี้ยค่ะดีตรงที่ให้เราสามารถกรอกเรซูเม่ได้โดยที่แบบถ้าเรายังไม่ได้ทำไว้ค่ะ
อื ม
ก็เลยชวนให้เพื่อนมาสมัครด้วยกันค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วเออปกติเนี่ยได้รับอีเมลแจ้งตำแหน่งงาน Job Match Job Update จากทางเว็บไซต์เราอยู่เป็นประจำหรือเปล่าคะ
อืมได้ได้ได้เกือบทุกวันเลยค่ะ
อืม แล้วน้องก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอืมค่ะ
ก็ก็ได้บ่อยๆเลยค่ะ
แล้วได้เคยสมัครงานผ่าน Job Match Job Update บ้างไหมคะ
เคย
ได้ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกว่า
รู้สึกการใช้งานยากง่ายยังไง
รู้สึกว่ามันง่ายมากค่ะ
อืม
แค่เข้าไปกดคลิกเดียวก็สมัครได้แล้วค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้น้องก็คือเพิ่งเรียนจบมากันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นคนหางานอยู่ พี่ก็อยากจะให้น้องเนี่ยแนะนำเอ่อเพื่อนๆที่กำลังมองหางานเหมือนเราค่ะ ว่าเรามีเคล็ดลับอะไรในการหางานสมัครงานบ้างอะค่ะ
อ๋อค่ะสำหรับตัวดิฉันเองก็ให้ถ้าสมมุติว่าเราเป็นสมาชิกในเว็บอย่างเงี้ยค่ะเราก็หมั่นเข้าไปเช็คอีเมลดูว่าเขาส่งตำแหน่งงานอะไรมาให้เราได้เลือกบ้างแล้วก็เอ่อเรซูเม่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เขาอาจจะเลือกเราตรงเรซูเม่ก็ได้เพราะว่าถ้าเรามีคุณสมบัติที่น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนตัวก็เป็นคนจบใหม่นะคะ ก็สำหรับเพื่อนที่กำลังหางานอยู่นะคะ ก็ถ้ายังหางานไม่ได้ก็ยังไม่ต้องท้อนะคะ ก็อดทนไว้หรือว่าอาจจะเข้ามาในเว็บ JobTop กันก็ได้นะคะ เข้ามาสมัครดูแล้วก็จะมีงานหลายสายงาน แล้วก็งานที่ตรงกับ ตัวเราอะค่ะ ให้สมัครได้เยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กับคนหางานทุกคนนะคะ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอะไรที่จะฝากถึงสมาชิกท่านอื่นบ้างไหมคะ
ค่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่ไม่ได้งานทำนะคะก็อย่าเพิ่งท้อค่ะก็ลองเข้ามาในเว็บนี้ดูนะคะแล้วก็ลองกรอกข้อมูลของตัวเองลงไปนะคะแล้วก็หมั่นเข้ามาดูบ่อยๆค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนที่มีงานแล้วหรือยังไม่มีงานนะคะ ก็อยากจะแนะนำเว็บ JobTop กันค่ะ ให้ลองเข้ามาสมัครกันดูนะคะ เพราะว่ามีงานดีๆที่ยังรอคุณอยู่อีกเยอะค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เอ่อมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เอ่อไม่ได้รางวัลในครั้งนี้ไปนะคะ ก็อย่าเสียใจไป เพราะว่าเอ่อเว็บไซต์ Job Top Gun ของเราก็จะมีแคมเปญดีๆ แบบนี้มาให้สมาชิกร่วมสนุกกันอีกในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ